เกลียดจังหน้าร้อนมีแต่คนใจร้ายจะบ้าตายเจอแต่คนน่าเบื่อทำใจเย็นก็ยังไม่พอเพราะใจมันร้อนจนไหลเป็นเหงื่อ
Freaking hot.
ฝั่งของ Hate Summer จะมี มาเบลกับผมนะครับผม
เราเป็นอยู่ฝั่ง Hate Summer เนาะเราไม่ชอบหน้าร้อน
ผมจะเป็นฝ่าย love จะเป็นสายแบบน่ารักน่ารักหน่อย
Love Summer เราก็จะ represent ว่าเออเนี่ย summer มันดียังไงทุกคนมาชอบ summer กันดีกว่าอย่างงี้ค่ะ
เอาอีกแล้วทำไมเป็นงี้ทุกทีที่ summer ไม่ต้องชวนให้ออกไปไหนนะถือว่าขอเธอ ดูว่า hot ไม่ต้องมาทำให้คนมัน harder Too sweating นี่จะใช้ชีวิตยังไง
สวัสดีค่ะ มาเบลพิกซี่นะคะ ยากมากค่ะ แต่ก็สนุกดีค่ะ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆดีค่ะ
ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็เมื่อกี้แอบได้ยินแบบว่าวิกเตอร์ร้องเท่มาก เราก็เลยแบบ ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ให้หนูได้เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญนี้ค่ะ
ผม grateful มากเลยครับที่ได้ทำงานกับพี่ๆซูเปอร์สตาร์
ตื่นเต้นดีครับ เพราะว่าเป็น สิ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าผม ไม่เคยทำเพลงคอนเซปต์นี้มาก่อนหมายถึงว่าคล้ายๆกับ battle กันระหว่างสองฝ่ายมีความร้อนมีความเดือดอะไรอย่างนี้ แล้วก็เนื้อเพลงอยากได้ให้มันเกี่ยวกับหน้าร้อนด้วย แต่ว่าก็ต้องแฝงเรื่องความรักอะไรอย่างนี้ครับด้วยเหมือนเข้าด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับผม
attitude เพลงนี้ก็เลยจะแบบรุนแรงนิดนึง ฉันไม่ชอบหน้าร้อน ฉันเกลียดหน้าร้อน เจอแต่คนใจร้ายอ่ะ
เกลียดจังหน้าร้อนมีแต่คนใจร้ายจะบ้าตายเจอแต่คนน่าเบื่อทำใจเย็นก็ยังไม่พอเพราะใจมันร้อนจนไหลเป็นเหงื่อ
attitude จะเป็นแบบเกรี้ยวกราดดื้อๆนิดนึงแบบไม่ยอมซน แก่น เกี้ยว ซ่า
แค่เธอและฉันเข้าไป ด้วยกัน จะเปลี่ยนความร้อนให้เป็นความฝัน Shall be dancing in the sun ให้มันล้อมและเราไว้ด้วยกัน
สวัสดีครับ ผมโฟครับโปรดิวเซอร์เพลงนี้ครับ เราได้โจทย์มาว่าเพลงนี้มันจะต้องเป็น summer ที่มีการมี battle กัน เถียงกันว่า เฮ้ย คนนึงชอบ summer อีกคนนึงไม่ชอบ summer อะไรเงี้ย อ๋อจริง ๆ แล้วคนคนนึงอ่ะคนที่เขาไม่ชอบ summer อ่ะมันเป็นเพราะว่าเขาเคยมีความเจ็บช้ำบางอย่างในช่วง summer ฤดูร้อนนี่แหละ แต่ส่วนไอ้คนที่มันชอบ summer อ่ะมันก็บอกเอ้ยมันไม่เกี่ยว summer มันมีอะไรดีอยู่ที่คุณคิด สุดท้ายทั้งสองคนก็ร่วมมา enjoy summer ด้วยกัน
เธออย่ามาบอกว่ายากแค่เปิดประตูแล้วก็ออกจากบ้านฉันก็แค่ชอบที่เวลาได้แดดเหมือนกับปัญหามันได้ออกจากร่างแค่อยากจะสูดอากาศสักบ้างในวันที่ฟ้าสะอาดสะอาดเธออาจจะชอบมันมากกว่านี้ถ้าเกิดว่ามีใครมาอยู่ข้างๆอะ
ไม่หายใจเลยไหวปะวะ
สี่ประโยค
สมมติสี่บรรทัดไม่หายใจได้ไหม
อ๋อ ลองดูได้ครับ เธออย่ามาบอกว่าอยากแค่เปิดประตูแล้วก็ออกจากบ้านฉันก็แค่ชอบที่เวลาได้แดดมันก็ปัญหามันได้ออกจากร่างแค่อยากจะสูดอากาศสักบ้างในวันที่ฟ้าสะอาดสะอ้านเธออาจจะชอบมันมากกว่านี้ถ้าเกิดว่ามีใครมาอยู่ข้างๆ
เท่วะ
เพลงนี้ก็รวมๆก็จะเป็นแบบสองขั้วที่มาอยู่ด้วยกันครับHate แล้วก็ Love Summer แล้วผมกับพี่โจลินก็จะแบบ น่ารักน่ารัก
เอาอย่างนี้ดูไหมร้องสี่อันโดยที่ไม่ต้องร้องต่อ
อืมได้ได้
ออกจากร่างแล้วก็หายไปเลย
ได้ครับ
ลองดูลองดูลองดู
บอกว่ายาก ออกจากบ้าน ลาได้แดด ออกจากร้าน อากาศสบายสะอาดสะอ้าน มากกว่านี้ อยู่ข้างๆ
ท่อนยากคือท่อนแรกเลยครับ เพราะว่าเป็นท่อนที่เนื้อมันติดต่อเยอะครับแล้วก็รัวๆมากๆ percentage ที่จะลิ้นพันก็เยอะครับใช่ก็เลยมันอาจจะต้องแบบละเอียดหน่อยครับ
ตอนแรกก็แอบกดดันค่ะ เพราะว่าเพลงยากมาก แต่ว่าเราก็ซ้อมมาแบบเต็มที่แล้วค่ะ วันนี้ก็มาอัดก็สนุกมากค่ะ เมื่อกี้ได้ฟังที่ตัวเองร้องแล้วชอบมากค่ะ
ฟังเพลงนี้ครั้งแรกว่า โอ้ my god แรปรัวมากฟังแล้วฮะร้องอะไรกันฮะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้าง พี่ว่าไง
Sunshine, blue sky, grab a shade, summer gone wide, living it in color, remind us to come alive. ใกล้ตอนเย็นๆฉันไม่ค่อยชิน Stuck in a loop when I look at you, got me swinging to win a cause of the year.
ความรู้สึกหลังการอัดเสียงก็สนุกมากๆครับเพราะมีพี่โฟและพี่พอเช่มาช่วยดูด้วยครับก็แบบรู้สึกแบบโอ้เจ๋งมากเลยเป็นประสบการณ์ใหม่ครับใช่แล้วก็มีการใช้ Auto-Tune นะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยครับแล้วก็ใช้รอบนี้มันสนุกมากครับ
Hold my hand when we are not gonna sleep living in a summer dream.
เฮ้ยจริงๆ เราก็ไม่ได้ติดอะไรนะ แต่ว่าเราขอทดลองหน่อย
ได้ค่ะ
ถ้ามันแบบแหบๆอีกหน่อยได้ไหม
ได้สิ
คือคนอื่นมันโหดมากเลยอะไรเงี้ย
โอเค Hold my hand วันนี้ we ได้
ใช่ใช่ใช่ลองดูตอนนี้มันแบบดูสวยงามไปหน่อย
โอเค Hold my hand วันนี้ we are not gonna sleep living in the summer dream.
เฮ้ยดูเท่ขึ้นเลยนะ
เอ้ย ด้วยความที่มันไม่ใช่สัดส่วนแรปที่ปกติแรปด้วย แล้วก็ปกติหนูจะแรปติดสูงนิดนึงเสียงก็จะแบนๆสูงๆอะไรเงี้ย แต่วันนี้พี่โฟเขาก็อยากได้แบบว่าให้มันต่ำเท่ทุ้ม ทำไมต้องมามัวรอให้ที่ตกเดน
โอเค เฮ้ยครบแล้ว แต่ว่าตกดินแหลมไปหน่อยครับ
ตกดิน
ใช่ใช่
ตกดินโอเค ทำไมต้องมามัวรอให้ที่ตกดิน
เอออันนี้ดูดีนะ
Stuck in a loop when I look at you got me sweating or two when I'm closer to you นี่พอแบบมันไปสูงขึ้นนิดนึงมันจะเข้าลิ้นนิดนึง Stuck in a loop when I look at you got me sweating or two when I'm closer to you วู้ เฮ้ยเท่เหมือนกันเนี่ย
ฟัง Love ของผมก็จะแนวกวนๆครับ จะเป็นกวนๆสดใสสดใสหน่อย
มันแบบสว่างสดใสอากาศมันน่าออกไปเที่ยวเล่นถ่ายรูปกินอะไรเย็นๆมันแบบ เฮ้ยมีแต่กิจกรรมมากมายที่เหมาะสำหรับแบบ hot summer อะไรเงี้ย
แค่เธอและฉันเราไป ด้วยกัน จะเปลี่ยนความร้อนให้เป็นความฝัน Shall we dancing in the sun ให้มันล้อมละลายเราไว้ด้วยกัน
เฮ้ย
อ๋อจริงๆมันก็ยาก <laughs> เกือบทุกจุดเลยนะ เพราะว่าพอมัน battle กันปุ๊บอ่ะคนที่ไปทาง hate summer อะไรเงี้ยเอ๊ะแล้วมันจะกลับมาชอบหน้าร้อนได้ยังไง
ว้าวแสงอาทิตย์มันส่องมันทำให้ฉันนั้นคิดถึงวันที่เธอจากไปที่ฉันไว้กลาง summer heat
ท่อนของผมจะแต่งมาประมาณว่าทุกอย่างก็จะเกี่ยวกับอุณหภูมิหมดเนี่ยแหละอุณหภูมิแล้วก็มันจะมีพ่วงกับเล่นคำร้อนมากแต่ก็ยังชอบอยู่อะไรมาเนี่ยก็คือเล่นคำ temp ที่แปลว่า temperature คืออุณหภูมิกับ temp ที่แปลว่า temptation นะครับผมดึงดูดก็แบบว่า temp ของคุณสูงมากก็ทั้งอุณหภูมิทั้งการดึงดูดของคุณทำให้เราแบบว่าร้อนหรือเหงื่อออกแต่ว่ายังไงเราก็ชอบอยู่ดีอะไรเงี้ยครับแต่ถึงแม้ว่าเราจะเป็นฝั่งเกลียด summer แต่ก็แบบยอมยกเว้นให้เขาก็ได้สำหรับเป็นเขาไอท่อนกับมาเบลผมทำยังไงให้
ไอท่อนที่มัน
ใช่เพราะผมเป็นเสียงรองใช่ทำใจเย็นก็ยังไม่พอเพราะใจมันร้อนจนไหลเป็นเหงื่อ
ร้องตามไกด์เลย
โอเคครับ
เออ
ทำใจเย็นก็ยังไม่พอเพราะใจมันร้อนจนไหลเป็นเหงื่อ
คำว่าใจอ่ะเพราะใจไอ้นี้ก็ต้องถ่ายเหมือนกัน
เพราะใจ
ใช่
ใจใจ
เดี๋ยวมันจะไม่เท่ากัน โอเคแต่ดีนะที่ลองดู
ได้ครับทำใจเย็นก็ยัง ทำใจเย็นก็ยังไม่พอเพราะใจมันร้อนจนไหลเป็นเหงื่อ
เฮ้ยพอเว้ย
ในด้านเพลงเนี่ยเหมือนเราสี่คนยังไม่เคยทำเพลงด้วยกันเลยครับไม่เคยร้องเพลงด้วยกันเลย ก็น่าสนใจดีว่าจะออกเป็นยังไงครับ
Babe, just stay ahead and blame the heat, okay? I admit it had never happened. Please just listen, summer heat changed me forever, babe. Let me icky biggie years, key 100 days on the climb, มันก็ร้อน same same คือจะ tame hit me and I'm caught in flame. Can't fight for the heat, but I love it the game. มันก็สวยจะตายตอนพระจันทร์โบยบิน
ดุเดือดมาเลยวะ <laughs> ไอ้ข้างหลังนี่ดีนะ ดูเท่ดี เอออ่ะลองไปต่อไหม
Stuck in a loop when I'm looking at you, got me sweating out you when I'm closer to you.
แม่งเหมือนร้องบ่อยนะ
ซับ
แม่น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 
ซับซับซับ ท่อนไหนที่ยากที่สุดนะครับท่อนเอฟเฟกต์ครับผม <laughs> คล้ายๆกับตะโกนตะโกนวักวักหน่อยก็จะเป็นเทคนิคของชาวร็อกอย่างนั้นครับผมค่อนข้างยากนิดนึงครับ
Freaking hot.
ดีดีดี เออชาวล็อกชาวล็อกชาวล็อก
ผมใส่ให้หมดเลย เอาเป็นของเล่น
ครบแล้วปะ
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ได้มาร่วมงานกับทุกคนจริงๆ3คนเนี่ย เช่โจลินวิกเตอร์เนี่ยเคยทำงานกันมาประมาณหนึ่งแล้วแต่อย่างของมาเบลเนี่ยคือก็ตื่นเต้นที่จะได้มาร่วมงานกับเขาครั้งแรกอะไรเงี้ยครับผมว่า4คนนี้มี character น่าสนใจนะครับคือมีทั้งความเซ็กซี่เนาะแล้วก็มีความแบบห้าวๆมีความเดือดๆแล้วก็มีความกวนคือสี่คนนี้ character คนละอย่างเลยตอนนี้ผมทำณขณะนี้มันเป็น demo อยู่แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่เสียงของทุกคนมารวมกันแล้วผมว่าเพลงนี้มันจะดูแบบแสบซ่ามาก
ก็อยากจะชวนทุกคนมา support Love Summer นะครับผม เพราะว่าเราแบบเรา no hate เราแบบเรารัก summer ความรัก ชนะทุกอย่างครับผม
ก็คือบอกเลยว่าแค่เห็นหนูกับวิกเตอร์เนี่ยมันก็น่ามาร่วมทีมแล้วเอาจริงปะ Love Summer เนี่ยมันดียังไงมันดีทุกอย่างเลยทุกคนอยากให้ทุกคนมา Love Summer เพราะว่าประเทศไทยเนี่ย 80% ก็เป็น Summer ไปแล้วคือถ้าทุกคนไม่ Love Summer เนี่ยหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงดังนั้นเนี่ยเรามา Love Summer แล้วมาหากิจกรรมทำในช่วง Summer ด้วยกันดีกว่าค่ะ
บอกเลยว่าทีมเนี้ยเป็นทีมที่แซ่บมาก Energy เหลือล้น ไม่ว่าจะด้านแรปด้านร้องนี่คือใส่เต็ม ไม่มีกั๊กนะคะทุกคนทีมนี้มาอยู่ Hate Summer กันเยอะๆนะคะ
ชวนคนเข้าฝั่งอะครับผม ก็ไม่ต้องชวนที่จริงเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจะเข้าฝั่งไหนครับ เขาไม่ต้องพูดเยอะใช่ไหมครับ ก็พิมพ์มาก็ได้ครับว่าเข้าฝั่งไหนกันนะครับผมชอบฝั่งไหนนะครับ
ยังไงก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ
เป็นการร่วมงานที่สนุกสนานมากครับ ได้พี่โฟร์โปรดิวได้ซีมาช่วยเขียนเนื้ออีกอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็
ดู MV ได้ทางช่อง YouTube Pepsi Thailand ครับผม
แล้วก็อย่าลืม challenge นะคะ เรามี challenge เต้นด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่ถนัดเต้นเนี่ย เรามี challenge แรปด้วยนะคะ ก็สามารถไปแรปด้วยกันได้นะคะ อย่าลืมติด #challenge ของพวกเราด้วยนะ
ให้ความร้อนละลายใจเธอกับฉัน In the hottest summer.